ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็อยู่ในช่อง FERBERRY นั่นเองนะคะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับ ใครคะ
อายอเตอร์ครับ
ใช่แล้วอยู่กับบอลเต้ ใช่ไหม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 
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ถามไหมว่าใช่ไหม
เชียวมา
โอเควันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นใน Minecraft นะคะในเซิร์ฟเวอร์ในมินิเกม Build Battle นั่นเองนะคะทุกคนเย้ โอเค
เย้ ไอ้แปลก
โอเคโอเคโอเคงั้นเราไม่รอช้านะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคน
ไปเรื่องเลยครับ
โอเคทุกคนนี่อันนี้มีอะไรอะ Fireplace หมายถึงว่าสถานที่เกิดไฟหรือว่าอะไร อันนี้คืออะไรอะ ซานต้า อันนี้เป็นของขวัญ candy cane เธอเอาอะไร อากีบอะเอาของขวัญเดี๋ยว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 
อารักเธอคน เดียว
โอเค
ครับ วันนี้
เฮ้ย อ๋อตกใจหมดเลย
ใจ
อ่ะทุกคนถ้าเสียงดังอ่ะขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบพี่ชายเราแบบก็นั่งข้างๆเราก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนพื้นให้ เอาพื้นอะไรดี
เป็นใจได้ปะ
บ้า
อ้าวเขาด่าผมทุกคน
อ๋ออันนี้เอาพื้นนี้แล้วกัน
เขา บอก เขาบอกผมเป็นคนบ้าทุกคน
เอาพื้นนี้เอาพื้นนี้
เขาบอกผมเป็นคนบ้าทุกคนเขาบอกผมเป็นคนบ้า
เฮ้ย เขาให้เรามีเวลา6 นาทีนะเว้ยสร้างดีของขวัญสร้างยังไงอะขวัญกันนะคะทุกคน แบบ มันไม่มีบล็อกแบบแดงๆหรอหรือบล็อกนี้ก็แหละ ก็สีเหลือง โอเค
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน อ้าไม่ทัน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 ไม่เขางอนแล้วเขาไม่อยากคิวมือเธอหรอก
อ้าวโอเค
น้อยใจอ่ะ น่างอน
โอเคครับเขาไม่อ่านด้วยละ
อ๋อ
เออ
อ๋อ ตัว
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
อ้าว โอ้ย โอ้เขาจะตัดตั้งแต่7 ถึง 9 นาทีออกเว้ย
เขา
อืม
เขาทำเสียงแมวให้กดโหวต
อันนี้ซันต้าคลอสอ่ะอันนี้ไปดีกรี
เออ เขาทำตามเสียงแมวที่มากดโหวตแล้วมีเสียงแมวอ่ะ
เธอแล้วจะทำอีกเดี๋ยวเขางอนเขาจะงอนแบบแรงมากเลยอะ
เอาเขาก็ทำตามเสียงแมวเขาผิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย